ณหมู่บ้านเล็กๆ แห่งหนึ่ง มีเจ้าแมวอ้วนตัวหนึ่ง ขนฟูฟ่องเหมือนปุยนุ่นนั่งอยู่ริมถนน ในมือของมันมีน่องไก่ทอดกรอบๆที่หอมจนใครเดินผ่านก็ต้องเหลียว แมวกำลังเพลินกับการแทะไก่ไป แทะไก่มา ก็ได้ยินเสียง เจ้าควายตัวใหญ่กล้ามโตขับสกูตเตอร์สีเทา วิ่งฉิวผ่านทางโคลน สาดน้ำโคลนเต็มๆ แล้วมันก็รีบลุกขึ้นวิ่งตับๆๆไล่ควายล่ำอย่างโกรธจัด ควายหยุดรถ หันกลับมาเถียงก็ถนนมันแฉะ ฉันไม่ได้ตั้งใจนะ แมวก็ไม่ยอม เถียงกันอยู่นาน จนสุดท้ายก็มองหน้ากัน แล้วก็หัวเราะออกมา พอคืนดีกันทั้งสองก็นั่งดื่มน้ำผลไม้เย็นๆข้างโต๊ะไม้ใต้ต้นไม้ใหญ่ ลมพัดเย็นสบายจนควายเผลอหลับกรนครอก แมวแสบก็เลยหยิบไดร์มาเป่าขนให้ควายจนพองเหมือนก้อนเมฆ ฮ่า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 แบบนี้ต้องลงอินสตาแกรมแล้ว จากนั้นแมวก็หยิบโทรศัพท์ขึ้นมาแล้วพูดว่า เฮ้ เสือ มาเร็วๆ เราจะปาร์ตี้กัน ไม่นาน เสือสุดเท่ก็มาถึง ขับรถแทรกเตอร์ หัวแรดบรรทุกถังน้ำผลไม้ยักษ์มาเต็มคันรถ แล้วแมวก็หยิบเศษผ้าออกมาเย็บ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 เสื้อหนังให้ตัวเอง ใส่แล้วเท่สุดๆ แล้วพวกเขาก็จัดงานเลี้ยงสุดมัน กินเนื้อย่าง ดื่มน้ำผลไม้ ฟังเสียงเพลง จบวันด้วยรอยยิ้มกว้างๆและเสียงหัวเราะดังก้องไปทั่วหมู่บ้าน จบบริบูรณ์ นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่าแม้จะมีเรื่องวุ่นวายเล็กๆ แต่ถ้าเรายิ้มและเข้าใจกัน ทุกอย่างก็สนุกได้เสมอ